อ๋อ
ป้าไปลงคลิปหน่อยเออ
เออลูกสาว
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
ค่ะ ช่องย่าชอบเล่าค่ะย่าชอบเล่าสตอรี่แล้วก็ย่าจันหอมลูกค่ะเป็นคนเจียงไฮ้อันนี้น่าจะวัยลูกสาวเรานะ
ใช่ลูกสาว
ลูกอายุเท่าไหร่คะ
16ค่ะ
16
แก่กว่าน้องต้นข้าว3 ปี แล้วหนูชอบ น้องต้นข้าวตรงไหนต้องเรียกน้องแล้วอะ
ใช่ใช่
น้องน่ารักค่ะ แล้วก็ร้องเพลงเพราะแล้วก็เก่งมาก ค่ะแบบหาเงินช่วยย่าเก่ง
เยี่ยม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 
หาเงินช่วยย่าด้วย
เออ
เรานึกว่ามีแต่วัยสว60 70 80แม่เมื่อกี้87
ใช่แล้ว นี่ก็ 55แล้วนี่
ยังมีวัยเจนนะคะ
มี
หนูดูน้องทุกวันเลยค่ะ
เขาเรียกว่า
แบบชอบมาก
อุ้ยดูทุกวันด้วยสวยน่ารักด้วย
ดีมากสวยด้วยน่ารักด้วยเออ
เจนวายก็มี
เหมือนคนเหนือเลยเนี่ย
หนูเป็นคนที่ไหน
เป็นคนมหาสารคามค่ะ
โอ้โหสารคามบ้าน้
โอ
สาวน้อยเพชรบ้านแพน <laughs> อยู่อำเภออะไร
บ้านอุ๋งอิง บ้านพี่อุ๋งอิง
เออ
หลายคนอยู่พี่แอมเขาหลายคนอยู่จากดวนเพลงชิงทุน
ตัวเองจริงๆแก๊งเขาอะ
ใช่น่ารักมากเลยอายุ16จะดูหน้าอ่อนเนาะ นึกว่าพอๆกับน้องต้นข้าวนะ นึกว่ามีแต่เจนเขาเรียกเราเขาเรียกเจนอะไรเจน Z หรือไม่ใช่เจน Y
เกินวาย
นี่เจน Y แต่เรานี่เจนสวเขาเรียกว่ารุ่นน้ำหมากกระจอก <laughs> FC แซวแม่นะแซวบอกว่า FC น้องต้นข้าวมีแต่รุ่นน้ำหมากกระจอกเราก็ผ่านเจนนี้มาเหมือนกัน
เอาเราก็เคยเป็นหนุ่มเป็นสาวมา
สมัย16อ่ะหนู16ใช่ไหมลูก
16
สมัย16แม่ไปเป็นลูกจ้างเดือน300 บาท ไม่หอมอ่ะ น่ารักมากเลยวันนี้ตั้งใจมาดูพี่ต้นข้าว
ค่ะ
น้องต้นข้าวน้องต้นข้าวหนูชอบนอกจากว่าชอบอะไรแม่ขออีกที
ชอบที่น้องร้องเพลงเพราะและน้องก็เก่งค่ะ หาเงินช่วยย่าเก่งด้วย ขยันค่ะ
ขยัน อดทนจริงๆนะ ดูวันสุดท้ายที่ปวดท้องเห็นไหมเราไม่รู้เลยว่าปวดท้องใช่ไหม
คนลุกอะแม่เนี่ยแม่
ยังร้องจนจบนะ
เขารับหน้าที่จนจบอะ
เก่งมาก
หนูเรียนหนังสืออยู่ไหมคะ
เรียนค่ะอยู่ชั้นม.5
โอ
อ๋อม.5 อยู่โรงเรียน้ไหนลูก
อยู่ธรรมศาสตร์ค่ะ
โอ้อยู่ใกล้กันแหละ
โอ้ หนูเรียนธรรมศาสตร์
อยู่ธรรมศาสตร์ก็หมออาจารย์ลูกศรเนี่ย
แสดงว่าลูกสาวนะคะสามารถแบบว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับรุ่นพี่รุ่นน้องเนาะ
ใช่ค่ะ
นั่นนะ
แถวโรงเรียนหนูรู้จักต้นข้าวกันไหม
เพื่อน
นักเรียนด้วยกันน่ะ
เพื่อนหนูแทบไม่รู้จักเลยค่ะมีแต่หนูที่คนเดียว
โอ้ขอบคุณหนูมากๆเลย
ที่เป็นสายนักเรียนด้วยกันนะ
โอ้สายนักเรียนน่ะ
โรงเรียนธรรมศาสตร์เขาไม่ค่อยเขาไม่ได้ส่งเสริมด้านวงดนตรี
เฮ้ย
ใช่ค่ะไม่ได้ส่ง
น้าเข้าไปเรื่อยแหละไปต่อสาธิตอ่ะ บางทีก็ออกไปทะลุข้างหลังโน่น
อ๋อ
น้าก็อยู่แถวนี้
ค่ะแม่ พ่อก็ไปนั่งข้างในรอ <laughs> นั่งกินนี่ก็เห็นแอดย่าเนอะ FC ไปนั่งข้างในแล้วกินก่อนกินอิ่มก่อน
โอ้โห
อิ่มก่อนนะ
อันนี้ยังว่างนะครับป้า
เนาะขอบคุณ
ค่ะนี่นะคะขอบคุณลูกสาวมากเด้อถ้าเจอพี่ต้นข้าวหนูอยากบอกอะไรเดี๋ยวพี่ต้นข้าวต้องน้องต้นข้าวต้องทักแน่เลย
ถึงตรงนี้ค่ะต้นข้าว
หนูอยากบอกฝากอะไรถึงน้องต้นข้าวมั่ง
บอกว่า
ได้ค่ะยังไงรบกวนด้วยนะขอบคุณค่ะ
ชอบน้องมากค่ะดูน้องทุกวันเลย
ยังไงสำหรับกิจกรรมของ
<laughs>
ขอบคุณมากเลยนะคะลูกนะคะ
ต้นข้าวจะเริ่มประมาณบ่ายสองนะคะคุณพ่อคุณแม่หลาย ๆ ท่านก็สามารถไปเดินช้อปปิ้งไปพักผ่อนหาอะไรอร่อยทานกันเต็มที่ก่อนแล้วค่อยช่วงประมาณใกล้ๆบ่ายสองค่อยกลับมาก็ได้ค่ะยังไงขอบคุณมากนะคะ
นี่ค่ะ
ได้อ๋อโอเคได้ค่ะยังไงอยู่ยังไงพื้นที่ด้านหน้าอันนี้ฝากเก็บกล้องด้วยนะอันนี้ของใครเอ่ย ได้ของพี่เหมือนกันใช่ไหมงั้นขออนุญาตขยับได้ไหมคะงั้นขออนุญาตขยับ
ค่ะคุณย่าสวัสดีค่ะ
ขยับเอาพื้นที่ที่เราจะต้องใช้ยังไงขยับไปไว้ที่อื่นได้เลยยังไงขอบคุณนะคะฝากแจ้งเพื่อนๆที่มาด้วย
อ่า ดูแต่ช่องพี่มานากระโดดมาช่องเล็กอย่างช่องย่าชอบเล่าด้วยเนอะ <laughs> พี่มานาคนดูเยอะ
เดี๋ยวถ้าเกิดมีทีมงานของเรามาแจ้งข้อมูลอะไรเพิ่มเติมยังไงขอความร่วมมือให้กับทางทีมงานของเรานิดนึงนะคะ
อืม อ่า อ่า
ขอบคุณมากค่ะ
เปิดจะจัดที่นั่งไหมสวัสดีเจ้าจันหอม <laughs> ค่ะชื่ออะไรเอ่ย
ติดตามอยู่ใน YouTube นะ ชื่อโค้ช
คอมเมนต์แอดย่าอยู่ใช่ไหมนี่ยังไม่ได้กินเลย <laughs> ค่ะขอบคุณนะคะ
เจอกัน อยู่แถวนี้แหละ
ใช่ไหมอยู่แถวนี้ใช่ไหมเปิ้ลจะจัดที่ใหม่เปิ้ลจะจัดที่
สวัสดีครับ
อ่า
ผมซื้อนี่มาฝาก
อย่าลืมเด้อไปย่าช่องย่าจันหอมด้วยย่าชอบเล่าสตอรี่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ช่วย
ค่ะ
ข้าวหน้าเค้กเร็วเร็ว
นะคะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า นะคะคุณ FC นี่ตอนนี้นะคะเขาจัดที่นะคะเปิ้ลจัดที่นะคะจัดพื้นที่นะคะล้อมพื้นที่ไว้แล้วนะคะ <laughs> พี่มนาโดนล้อมแล้วนะคะ
ย่าชอบเล่า
ขอบคุณจ้าย่าชอบเล่าสตอรี่จ้า ฝากเนี้ยฝากตัวกับช่องใหญ่พี่มนาด้วยเด้อจ้า น้องขึ้นค่ะ 12 นาฬิกาขอบคุณนะคะคุณย่าตามลพบุรีไปจ้า
โอเคงั้นเดี๋ยว จะเสียเดี๋ยว
ไปจ้า พี่เอกบอกอต้นข้าวมาแล้วใช่ค่ะ
คนเยอะไหมพี่มานาคนเยอะมากตอนนี้เริ่มทยอยมาแล้วนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับผม ครับลูก
ยังไงเนี่ย
เรายังไงค่ะ
ของลำปาง
พ่อลำปาง
แต่ที่ตามมาอยู่
เหรอดูพี่หอมดูเป็นตัว ขอนี่หน่อยนะคะสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้า
มา
ผมมาค่ะบ้านผมทำ งานอยู่ไหน
ผมมาขายของอยู่ที่บางแค
โอ้ แล้วไปเจียงเม่นอันนี้พี่หอมก็เจ้า ชื่ออะไรอย่างเจ้า
แต่ว่าเวลาเม่นแต่ผมไม่ได้สมัครเขาช่องมันก็แต่มันจะเป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อเปลี่ยนภาษาไทยแล้วเปลี่ยนเลย พี่หอมอ่านมาจ้าง <laughs> คุณไหมหัวเราะใส่นะคะคุณไหมนครนายก
นครนายก
เจ้า นี่แหละ บอกนะเจ้าว่าเจอพี่หอมนี่คนลำปางพี่หอมก็เป็นคนเสิร์ฟน้ำแม่เป็นคนเสิร์ฟน้ำ
เสิร์ฟน้ำก่อนลำปางอ่ะ
ลำปางนั่นกับลำปางหนานะเสื้อบางๆหนา
ครับ
แต้หนา พี่กับคนลำปางแต้หนา ลำปางหนา แล้วนี่ตั้งใจมาดูน้องก็เจ้า
ครั้งแรกเลยเพราะว่าผมไปดูแต่ไลฟ์สด
ผมดูแต่ไลฟ์สดเป็นน้องครั้งแรกนี่ปีใหม่เป็นมาจากนครนายกสวัสดีเจ้า วันนี้ผมรู้สึกอย่างไรเจ้า
ดีใจครับ ตั้งใจมาเลยครับเพราะว่า จะมาจะไปหลายเที่ยแล้วแต่ว่ามีเวลาพอครับ
นั่นแหละขายของตรงไหนก็ครับผม
ขายของครับ
บางแค โอ้เหรอค่ะ ดีใจ FC เยอะมากนะจ๊ะทุกคนนะคะตอนนี้แน่นขนาดแล้วไม่มีที่นั่งแล้วนะคะก็เลยล้อมแล้วนะคะปีใหม่ดูคนก็ปีใหม่หายแล้วมันก็มีอยู่แหละ นั่นแหละว่าแล้วเนี่ยกระเป๋าไว้พี่ใหม่พี่มือเดียวของวาง เก้าอี้ไม่มีที่นั่ง ยืนเอาเนาะยืนเอาเนาะ เชื่อแล้วกันนั่งข้างนี่ก่อน ปวดแข้งกันนั่งข้างก่อนนะ นี่นะคะคุณ FC ตอนนี้แน่นนะคะที่นั่งไม่มีพี่ใหม่ซื้อน้ำมาให้ยังไม่ได้กินน้ำ ดีใจที่เจอ FC ตื่นเต้น ตื่นเต้นขนาดคนเหนืออีสานคนเชียงรายเมื่อกี้กับพักจะหลายคนคนเชียงรายมันก็พัก นะเจ้า พี่ผมมาจากไหนครับ อ๋อพี่จันทร์
ดูหมดเลยดูนะพี่
พี่มนาจ้ะ
อันนี้
จันหอมสวัสดีจ้า
อันนี้พี่มนาแล้วก็มี
ย่าจัน
ครับผม ขอบพระคุณครับที่ติดตามเป็นกำลังใจครับผม
อ๋อ
ดูพี่ทุกคืน
ครับผมขอบพระคุณ
ขอบคุณจ้า
ชื่อพี่อะไรครับ
อ๋อผมสมัครไปแต่ยังไม่ได้ลงชื่อไปพี่ใช้ชื่อคนอื่นแต่ดูพี่ทุกคืน
อย่าลืมช่องย่าชอบเล่าตัวนะเจ้า ขอบคุณนะเจ้า จ้า มีแต่ช่องพี่มนาช่องใหญ่ คนดูเยอะนะคะ ช่องใหญ่
ชอบดูสัมภาษณ์
ประยุทธ์ใช่ไหม
พี่ประยุทธ์
วันนี้พี่ประยุทธ์ก็มานะอยู่ด้านนู้น อยู่ด้านนู้น
จ้า
ดูแล้ววันนี้ดู ทุกวัน
ใช่ไหมดูช่องย่าจันหอมด้วยจ้าชอบเล่า ค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ไหมฮะขอบพระคุณครับผม
ติดตามหมดแล้วติดตามหมดทุกช่องอ่ะ
ขอบคุณเลยเจ้าคอมเมนต์ไว้ด้วยจ้า
แมงแกบี้ก็ติดตามไอ้สตาร์เลดี้ก็ติดตามหมดทุกช่อง
เนี่ยมึง ตอนนี้รถติดแล้วนะเนี่ยมีแต่คนเดินผ่านไปผ่านมาถามวันนี้นักร้องใครมาวะ ก็งงไง
เพราะว่าเขาไม่ได้ขึ้นป้ายนะ
แล้วก็มันแบบ คนดูน่าจะไม่เหมือนอ่ะวันนี้คนมารอเยอะอ่ะ ค่ะ FC นะคะ ตรงนี้นะคะ FC ตึมนะคะ ตอนนี้คนแน่นขนาดแล้วนะคะคุณ FC นะคะไม่มีที่นั่งแล้วนะคะ แน่นเลยนะจ๊ะ ไอ้ย่ากระเป๋าวางไว้นั่นเลยนะคะ เอาเก้าอี้มาเองเนาะ ค่ะเอ็ดย่าค่ะแฟนกล้องดูคนหน่อยก็เนี่ยค่ะคนเยอะนะคะคนเนี่ยค่ะ ค่ะเอ็ดย่าแพนมาแล้วนะคะ สวัสดีจ้าเจอกันอีกแล้ว <laughs> นะ ยังไม่เห็นเฮียหมูนะ ตอนนี้รถแน่นแล้วนะสวัสดีค่ะคุณ FC มากันแล้วกันที่ไหนมีต้นข้าวต้องมีเรา <laughs> เห็นไหม วันนี้ก็ตามไปอีกงาน100 กว่าโลเฉยๆ109 โลปากซอย เนาะนั่นนะแค่ปากซอยนะจ๊ะ นกอะไรนะชื่ออะไรนะลืมอย่างละไอ้ย่า มันไม่มีที่นั่งนะ ใช่ไหม เหรอ ไม่ใกล้ไม่ไกลใช่ไหมสวัสดีจ้าอยู่ใกล้ๆนี่เองใช่ไหม ทักไอ้ย่าด้วยนะคะอยู่ใกล้ไอ้ย่าก็มารอน้อง10 กว่าโลนี่แหละใช่ไหมคะ ตื่นเต้น ค่ะได้นะ บอกน้องต้นข้าว ค่ะได้ อ๋อนะคะเจอ FC วันนี้เจอบอกน้องต้นข้าวนะคะ คุณเอกอัคคีตัวจริง เนี่ย เมื่อกี้ถ่ายท่าน ฮะท่านอยู่ไหนไม่รู้ค่ะ ดีใจที่สุดไม่ได้คิดไม่ฝันว่าจะเจอท่าน นี่แอดย่ากำลังลงคลิปอยู่ ค่ะท่านน่ารักมากแอดย่ามาคิดในใจได้พระมาดูชื่อเอกอัคคีท่านมีพระด้วย เอานี่ ค่ะ ตื่นเต้นมากอ่ะ ขอถ่ายรูปเหรอ ถ่ายรูปไม่เป็นคอนเทนต์ ดูยังไง บอกยังไงอยู่เลยนะคะ
ไปทาน
เดี๋ยวก่อน มีขนมก็พอเดี๋ยวซื้อขนมก่อน ได้ย่าหิ้วมาอยู่แล้วย่ายังไม่หิวย่ากินกาแฟก่อนนะคะ นี่นะคะตื่นเต้นมากนะคะ คนแน่นขนาดนะคะ FC มาแน่นเลยตอนนี้นะคะ ไม่มีที่ยืนแล้วค่ะคุณ FC ค่ะดูแล้วค่ะคุณเอกอัคคีใช่ค่ะคนลำปางครับใช่ใครได้เจอตัวจริงนะคะวันนี้บอกกมาเองนะคะ